นี่ก็คือที่ได้สร้างแล้วเนาะค่ะท้าวเวสสุวรรณนะคะความสูงสร้างสวยเท่าไรกับความสูง แล้วเด้อค่ะเด้อ รำถวายบวงสรวงปู่เวสสุวรรณนะคะกสิเดเฮ็ดบวงสรวงใหญ่เบิกเนตรเพิ่นเนาะค่ะเร็วๆนี้เนาะค่ะรอเพลงแม่ครู่มาแล้วค่ะปู่อาจสิให้ฉลองภายในปีนี้เนาะค่ะเพราะว่าสร้างเสร็จปีนี้เนาะค่ะท้าวเวสสุวรรณเสร็จพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะเด้อค่ะเหลือแต่ฐานบัวนะคะกสิแต่งฐานบัวแต่งบริเวณนะคะข้างล่างนี่แหละค่ะ ค่ะนี่ค่ะสอบให้ เอฟ ซี ผู้คนอยู่ต่างประเทศนะคะ
เชิญครับคุณแม่
ค่ะต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดเพิ่นบ่ได้มาเนาะค่ะท่านผู้ใดได้มาสักการะบูชาได้เนาะค่ะ กสิมีพระสังกัจจายที่แม่ครูได้พาเฮ็ดพาสร้างเนาะค่ะ
คุณแม่ได้ไปครับ
บูรณะโบสถ์หอระฆัง
เอาให้คุณแม่หน่อยครับ
ค่ะบูรณะโบสถ์แล้วก็พร้อมกับหอระฆังเนาะค่ะสร้าง องค์ปู่พญานาคปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชสองพระองค์ พญานาคเจ็ดเศียรสององค์เนาะค่ะพร้อมกับ
เอาให้คุณแม่ในชุดหนึ่ง
ประตูโค้งเนาะค่ะประตูโค้งแล้วก็กำแพงวัดเด้อค่ะแล้วก็ศาลาศาลากำลังสร้างเนาะค่ะโค้งสร้างนี่เด้อค่ะสวยงามสองชั้นเนาะค่ะ ให้ว่า ราคาหลักล้านเนาะค่ะศาลาเนาะค่ะ สร้างเสยค่ะสร้างเสยฝีมือเนาะค่ะทั้งปั้นรูปองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับพระสังกัจจายกับแม่ของสร้างเสยนะคะพร้อมทั้ง ประตูโค้งเนาะค่ะกะสิมีพญานาคสององค์เนาะค่ะอยู่ด้านหน้าเนาะค่ะอยู่ด้านหน้ากับบูรณะไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะแม่ครูขอ อนุโมทนาสาธุ
มาครับผู้ใดพอท่านใดมา
ค่ะอนุโมทนาสาธุส่วนบุญส่วนกุศลนี้เนาะค่ะให้ตกไปถึง เอฟ ซี เนาะค่ะที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าทุกตัวหน้าเด้อค่ะเด้อสมกับได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะค่ะกับแม่ครูเนาะค่ะห้อยแขนกันไปผู้ละเล็กละหน่อยเนาะค่ะสิเป็นห้าบาทสิบบาทร้อยสองร้อยเนาะค่ะผู้ลางคนเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นขอพรจากองค์ปู่ ชีพขาวปู่ตาปู่พุ่มนะคะที่ซื้อได้กับแม่ครูเนาะค่ะอันนี้เป็นความเชื่อเฉพาะตัวเนาะค่ะให้ว่าอยู่กับจิตกับใจเฮาขั้นเฮาศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างก็สิเกิดขึ้นคือแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างขอความศรัทธาของแม่ครูเนาะค่ะมันก็บังเกิดขึ้นได้ ด้วยแรงจิตอธิษฐานเนาะค่ะให้ เอฟ ซี ทั่วโลกอธิษฐานพร้อมไปกันกับแม่ครูเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอันนี้บ่รู้มาก่อนเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะแม่ครูไปสวดมนต์เนาะค่ะขึ้นไปสวดมนต์ปู่ก็เลยบอกว่า ให้ไปหยิบหกหนึ่งหนึ่งหกเด้อมืออื่นว่าสันว่า แล้วพ่อก็สิเพิ่มยอดผ้าป่า ให้ว่ารวบรวมแค่เดียว คือพ่อเพิ่มให้แค่สิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดบาทเรายอดสิออกมาเท่าใดก็ลองลุ้นนำกัน ปู่ละว่าจังสี่เนาะค่ะ พอดีรวมมานะคะ ยอดเงินได้หนึ่งแสนแปดหมื่นสามร้อยสิบหกบาทนะคะ หนึ่งแปดศูนย์สามหนึ่งหกมันตรงกันในจังไหนเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งแม่ครู่กับพ่รู้มาก่อนค่ะ ว่ายอดเงินเพราะว่าเขาบ่ได้เพิ่มเพิ่มแค่ ที่เฮาบ่ทันนับนะคะเพราะว่าปู่ให้มันลงสิบหกค่ะ เพราะว่าปู่บอกแม่ครู่ไว้ว่าให้ไปหยิบหนึ่งหกหกหนึ่งพอดีแม่ครู่ก็เลยเอาไว้ร้อยใบร่วมกันนะคะหนึ่งหกหกหนึ่ง เพราะว่าตอนแรกแม่ครู่หยิบประมาณใบสองใบนี่แหละค่ะ แต่ว่าส่วนมากแม่ครู่สิหยิบสิบห้า กับหนึ่งเจ็ดนะคะสิบห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ อันนี้เบาสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะ เพื่อผู้ใดอยากเสี่ยงโศกเสี่ยงลาภไปนำกันเนาะค่ะ อ่าเมื่อนี้ขอขอบคุณขอบคุณ โล่ง โล่งข้าวปลาอาหารนะคะโรงทานที่เพิ่นมาร่วมนำนะคะ ขอให้เพิ่นมีโศกมีลาภมีโศกมีหมานนำกัน ค่ะเอาลอตเตอรี่เหมือดไปหนึ่งหกหกหนึ่ง เหมือดละไป <laughs> หนึ่งหาหาหนึ่งกับพ่อพี่วะ ไอ้เอาหกหนึ่งมาตัวมันสิออก
อ่ะแม่ครู่มีอยู่ครับหกหนึ่งครับกำลังเดินทางครับไปหาแม่ครู่เลยครับ
ค่ะ ค่ะหนึ่งหกแล้วค่ะ
ไปหาแม่ครูเลยหกหนึ่งห้าใบเดินทางไปหาแม่ครูด่วน
อ่า ขอพรเด้อปู่เวสสุวรรณเด้อดลบันดาลให้ลูกให้หลานทั่วโลก ให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานขอเพิ่งพาบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณดลบันดาล ให้แม่ครู่ได้พาเฮ็ดพาสร้างต่อไปก็สิได้สร้างท้าวกุเวนนะคะท้าวกุเวนหรือว่าท้าวเวสสุวรรณองค์ที่สองด้านซ้ายมือนะคะค่ะ ถึงเวลาแม่ครู่ขอ อธิษฐานให้ เอฟ ซี ทั่วโลกให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานนำกันเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะอ่ามาได้ค่ะ หนึ่งหกค่ะ อันนี้โอ้ชุดห้าใบแปดหนึ่งหกห้าเจ็ดศูนย์แปดหกหนึ่งนะคะห้าเจ็ดศูนย์แปดหกหนึ่งอ่าล่าสุด อันนี้ได้จักใบ อันนี้ก็ได้หาคือกันบ่หกหนึ่งหกหนึ่งโอ้ ค่ะ ได้อยู่ ลูกมา ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอ
ฮะ
วอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุ
สิบเจ็ดเพิ่นบ่อีกบ่แม่ครูนั่น
สาธุเด้ อ หัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้ง
สิบเจ็ดเหลือหลายเด้อสิบเจ็ด
ให้แจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสา
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆค่ะ
ได้นั่งพิง
สวัสดีค่ะ
นอเสา ทำบุญขอขอให้ได้กราบไหว้ ให้ทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้กาทานก่อนลูกหลานไป นั่น ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมทำคำเอาคำจาอ่อนถวายยังฟ้อนยังฟ้อนโหย้อนก่อนกายมวนเรียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกพระรำถวายให้ปู่ฟังเด้อก่อน
อ่าเลขงวดนี้สงสัยมาลางเลยครับเด้อหมุนตะข้างล่างเลย รอดตะทองกูแหม่
เวสสุวรรณพร้อมกับปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่านะคะเอามาฟังล่ำ อีกจักก่อนเนาะค่ะเอาให้นั่งล่ำพักผ่อนสักก่อนเอาแม่ครู่สิล่ำให้ฟังเนาะค่ะเป็นล่ำรองก็ได้หรือว่าล่ำทำนองขอนแก่นก็ได้เนาะค่ะ เอออันนี้เป็นทำนองขอนแก่นนะคะ อาล่ำตัวอย่างบางตอนให้เพื่อนฟังอีกจักหน่อยนะคะ ให้อีพ่ออีแม่ผู้อยู่ทางไก่ทางไก่เนาะค่ะ อ้าวเสริมบารมีร่วมบุญไปน้ำกันกับแม่ครู่เนาะค่ะค่ะแม่ครู่กับศิลัม ประวัติของท้าวศรีโคตรพระตะบองเอาตอนท้าวศรีโคตรพระตะบองถูกล่องร้อยแพร่นะคะ เกี่ยวกับนางเขียวคอมคนฟังเล่าเนาะค่ะเป็นตำนานของท้าวศรีโคตรตอนถูกเล้าเล็กตำก้นเนาะค่ะ ให้นางล่ำพักกินนมจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า อายุสิบพึ่งจะสิบเก้าขวบค่ะ เขียวข้อมโย พระโสภาย จังแม่นมาเสียดายเสื้อพระเจ้าแนวน้อง โอ้ยน้องพี่บอกให้คนหลอกอยู่เห็นหูว่าพี่ไทย แบกเอาสุขมองอายลงสู่สะเพาสิง ลิงหาแพ้ชาวประมงทรงพี่ชายเมื่อบาน บ่ต้องการให้ใครหู งูจงอาสา แม้นสิตายมรณะตายบ่เกิดเลือดไว้ไหลน้ำเจ้าลงมี ในคำขึ้นเมื่อนี้ได้ตีสี่นาฬิกา ไปสะดวันไป พี่บ่ตายอยู่ลำนอง ลอยละของไปน้ำโขง ทะไหลลงกำบานกะ โอ้ยน้อพี่ส่วนว่าสั่งของเขาลองสิเป็นผู้เลี้ยง
จะเหมือนบ่ล่ะ
อยากเตือนพรให้พี่ไป มีสิ่งไหนน้องแต่งให้ให้ไหลลองมวยน้ำทอง ค้อนตะบองของใช้ผูกใส่กันหันไว้ กาบดาบเกศเล็กไหล ให้ใช้เอาไปพร้อม ของน้องหาอันมีค่า ถ้าบุญมีพลามาคันว่าใจจะคอยโคงมาเอาน้องไปอยู่น้ำวิญญาณนั่งบ่ให้สั่งบ่ให้อยู่กับมันเดียว ของสิ่งเดียวบ่เอาเลยสิมอบไปกับ แค่บ่มีคนตายเอาวิญญาณของน้อง กาหัวใจ มอบให้พี่ ถือว่าเป็นสามีสองวิญญาณมอบไปมีเด้อพี่จงรับเอา นางสิตายของเจ้า ขันใจขาดยามใด ให้พี่มาเอานางยาสู่ลืมเดือน แพ้พี่ใช้ไปถึงบ้าน ฝูงดาวโจร จังโอนฟังดาวหมูสังกายาขึ้นดาวสั่งอย่าอวยห่าง ทางดาวสองพี่น้องกายาสองมองหา ฝูงดาราดาวเฮ็ดให้เหมือนมนจนสิ้น ตกหอดดินของอายให้คงแม่น้ำโขงหอดแม่น้ำน้ำโขง ให้มันเมืองมาแปดดาน ไปถึงบ้าน ยังคอยสา ยังคอยสา ค่ะผ่านไปนะคะ ล่ำนะคะล่ำถวายองค์ปู่จำน้อยนะคะค่ะ สีโคตรพระตะบองนะคะเป็นตำนานของเพิ่นค่ะวันนี้แม่ครู่กสิจัดพิธีแห่ต้นผ้าป่านะคะรวบรวมว่าสิได้ยอดเท่าใดนะคะ ค่ะ รวมแรงรวมใจกัน <laughs> อ่าค่ะอ้าว นั่งรับไปได้กินนมเอียมไปอ่าจัดแถว <laughs> อ่าเฮ็ดพิธีนะคะ
โอ้ย โอ้ย บ่เย่ตัวนี้โอ้ย
ค่ะวันนี้ก็สิเป็นแห่ต้นเงินนะคะเด้อเอามารวมแรงรวมใจแห่น้ำกันนะคะ